ค่ะ สวัสดีค่ะค่ะมื้อนี้ไทยเลยก็อยู่นี่เลยเมืองอันบอกนะคะ อันบอกเป็นเมืองที่ อยู่ทางตอนเหนือของประเทศอ๋อประเทศเดนมาร์กนะคะ ลืมนึกว่าเป็นประเทศนอร์เวย์ อ่าอยู่ทางตอนเหนือของ อ่าเดนมาร์กนะคะ เป็นเมืองที่ใหญ่ลำดับที่สี่ของเดนมาร์กนะคะ ก็เป็นเมืองที่ มีประชากรอาศัยอยู่ประมาณหนึ่งแสนกว่าคนนะคะ มีประชากรอาศัยอยู่เป็นลำดับที่สี่ ของประเทศเดนมาร์กนะคะ อันเบิร์กก็จะมี สถานที่ท่องเที่ยวมากมายหลายบงอยู่นะคะ ตอนนี้เราก็จะเดินไปดูไปชมสถานที่ต่างๆนะคะ ในเมืองอันเบิร์กนะคะ ตอนนี้เราก็จะ ไปดู โบสถ์นะคะ ตรงนู้นก่อนนะคะ อันเบิร์กก็เป็น เมืองที่ เป็นเมืองท่องเที่ยวเมืองหนึ่งนะคะของประเทศเดนมาร์กนะคะ ส่วนใหญ่ที่ตึกที่เราเห็นนะคะ ก็จะเป็นโรงแรมนะคะ แล้วก็ร้านอาหาร นะคะ นี่ส่วนใหญ่ที่ตรงถนนนะคะ สูงๆก็จะเป็นโรงแรมเบิดเลยนะคะ นี่ อ่าก็เป็นครั้งที่สองนะคะของไทยเลยที่มาเยือนประเทศเดนมาร์กนะคะ แต่ว่าเราบ่ได้มาเมืองนี้นะคะ ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ไทยเลยมาเมืองอันบอกนะคะ อันบอกนะคะ ก็ออกเสียงยากคือกันนะคะ อ่าตรงนี้ก็จะมี ตึกต่างๆนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปดู โบสถ์กันนะคะ นี่โบสถ์นี้ก็จะเป็นสีขาวนะคะ ยอดโบสถ์ก็จะเป็นสีเงินนะคะ นี่ก็ ตรงซอกซอยต่างๆ ก็จะมีที่พักหมดเลยนะคะ โรงแรมที่เราพักนะคะก็ จะไม่ได้จอดรถฟรีนะคะ เพราะว่าเราจ่าย ค่าจอดรถประมาณ หนึ่งพัน บาทนะคะ ทีแรกนึกว่าจอดรถฟรี แต่ก็ได้เสียค่าจอดรถนะคะ เขียวกับบ่ฮู้นะคะ ถ้ารู้อย่างนี้ก็คงจะไม่เลือกโรงแรมนั้นว่างั้นนะคะ นี่ อันเบิร์กก็เป็น เมือง อ่าที่ อ่าเป็นเมืองที่มีความโดดเด่นทางด้านวัฒนธรรมนะคะ ก็คือเป็นเมืองที่มีความโดดเด่นทางด้าน การละคร โอเปร่า แล้วก็ ซิมโฟนีนะคะ ซิมโฟนี มีเทศกาล ที่เขาจัดปาร์ตี้ ตรงถนนนะคะ จัดปาร์ตี้จัดคอนเสิร์ต มีอาหารการกินที่ถนนนะคะ ที่มีชื่อเสียง มีนักท่องเที่ยวเยอะอยู่ นะคะเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ตึกนะคะที่สร้างด้วยอิฐ นะคะ ส่วนใหญ่บ้านของคนเดนมาร์กนะคะจะสร้างด้วยอิฐสร้างด้วยตึกปูนหมดเลยนะคะถ้าเป็นทางนอร์เวย์นะคะ บ้านของคนนอร์เวย์ก็จะสร้างด้วย ไม้นะคะส่วนใหญ่จะเป็นไม้ นี่ตึกสีขาว ไทยเลยนอนอยู่โรงแรมก็จะเสียงระฆังแง่งแง่งแง่งอยู่นะคะ แล้วเสียงระฆังดังแม่งแม่งแม่งเพราะว่าหนึ่งชั่วโมงจะดังหนึ่งครั้งนะคะ อันนี้คือโบสถ์สีขาวนะคะที่เรา เดินข้างถนนเราจะเหลือบเห็นอยู่นะคะแต่เมื่อวานพ่อใหญ่บอกว่าเดี๋ยววันนี้ค่อยมาดูนะคะ วันนี้ฝนตกนะคะตอนเช้าก็เพิ่งหยุดเพิ่งหยุดไปประมาณหนึ่งชั่วโมงที่แล้วนะคะเมื่อเช้านี้ฝนก็ตกนะคะ นี่ วันนี้เขาก็จะพามาเบิ้งนะคะสถานที่ต่างๆในเมืองนี้ นะคะ นี่ค่ะ นี่เสียงระฆังดัง เสียงระฆังดังแล้วนะคะ ระฆังอยู่ข้างบน จะดังทุกชั่วโมงนะคะ ถ้าครบ เออตอนนี้ ประมาณเที่ยงครึ่งนะคะบ่แม่นหนึ่งชั่วโมงดังนะคะ นี่เราระฆังของโบสถ์ นี่ นี่ดอกทิวลิปก็เริ่มเบ่งบานนะคะ นี่จ้าทิวลิป กำลังเบ่งบาน ยายบอกว่าเดี๋ยวเรามาไปชม ดอกทิวลิปกันนะคะ ทิวลิปบ้างแล้วก็ดอกเมี่ยง ที่ห้องนอร์เวย์เป็นสีเหลืองนะคะแต่ตรงนี้เป็น สีขาวแล้วก็หลากสีนะคะ นี่ ดอกอะไรไม่รู้ นี่ก็สวยเหมือนกันนะคะ จ้า แล้วก็ อันนี้เหมือน ต้นซากุระนะคะ นี่ แล้วก็ตึกต่างๆเดี๋ยวเราให้เบิ้งนะคะ วันนี้ก็พาทัวร์นะคะ ดู สถานที่ต่างๆในเมืองอันเบิร์กนะคะ นี่ อันเบิร์กก็เป็นศูนย์กลางของ อ่าเศรษฐกิจนะคะศูนย์กลางของ อะไรนะอุตสาหกรรมนะคะ เป็น เมืองที่ตั้งอยู่ ทางตอนเหนือของคาบสมุทรจัสแลนด์นะคะ ก็ใหญ่เป็นลำดับลำดับที่สี่ ของประเทศเดนมาร์กนะคะ อันบอกไม่ใช่อันเบิร์กนะคะบางครั้งเขาก็ออกเสียงผิดก็ขออภัยนะคะเพราะว่า ไม่คุ้นกับ การออกเสียง ของภาษาเดนมาร์กนะคะ ค่าของเงินเดนมาร์กก็ใช้ อ่าเดนมาร์กโครนนะคะ ประมาณ ห้า บาทกว่าๆนะคะ ก็จะแพงกว่านอร์เวย์ประมาณบาทกว่าๆนะคะ ใช้เงินโครนเหมือนกันเดนมาร์กสวีเดน แล้วก็นอร์เวย์นะคะ แต่ว่าค่าค่าเงินอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะคะนี่ Hello say hello สวัสดีครับ
Hello, สวัสดีครับ from Denmark,
Where are you?
Aalborg.
Aalborg.
Yeah,
Aalborg.
we go looking. I don't know what we're looking, but we're looking.
<laughs> Looking about church
<coughs> Yeah,
building and hotel.
hotel maybe and some baba babo soy in all.
Baba Bobo Soy is mean about
Uh, have a lot of drinking.
uh, a lot of drinking.
Um, we will go look that. Maybe start drink already.
Oh, or studying already. เขายังบอกว่ามีมีซอยที่แบบว่าอะไรบ้าบ้าบอบอซอยว่างั้นบ้าบ้าบอบอซอยก็คือซอยที่เขาเอาไว้สำหรับเป็นเป็นซอยที่มีอ่าบาร์นะคะ มีที่นั่งกินนั่งดื่มเยอะแยะนะคะ You have been here?
fifty years ago, maybe.
อ๋อพ่อใหญ่บอกว่ามาที่นี่ประมาณ
forty, fifty years
อ่า
ago.
สี่สิบห้าสิบปีที่แล้วนะคะ ตอนเป็นวัยรุ่นนะคะ ตอนนี้ก็วัยรุ่นเหลือน้อยละ <laughs> อ่าเดี๋ยวเราจะไปกันนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายอีกคลิปหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเคล bye bye goodbye goodbye.
All right.